สวัสดีครับทุกคน ThaiProud Radio ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สดใสเหมือนเคยใช่ไหมครับ ช่วงนี้ในหมู่คนไทย การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์หรือ Ecotourism กำลังเป็นเทรนด์ใหม่ที่มาแรงครับ เป็นรูปแบบการท่องเที่ยวที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม และอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างยั่งยืนครับ การใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากพลาสติกรีไซเคิลเพื่อปกป้องปะการังในทะเล หรือการเข้าพักในรีสอร์ทที่ให้ความสำคัญกับการไม่ทำลายป่า กำลังได้รับความนิยมอย่างมากครับ ผู้คนไม่ได้แค่มองหาทิวทัศน์ที่สวยงามเท่านั้น แต่ยังมีความตระหนักที่จะมีส่วนช่วยในการรักษาสิ่งแวดล้อม และช่วยเหลือคนในท้องถิ่นอีกด้วยครับ การเติบโตของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นี้ เป็นก้าวสำคัญอย่างยิ่งในการส่งต่อธรรมชาติที่สวยงามของประเทศไทยให้กับคนรุ่นหลังครับ หวังว่าพวกเราทุกคนจะสามารถเป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้นะครับ เอาละครับ งั้นขอปิดท้ายด้วยเพลงที่สร้างโดย ThaiProud ในชื่อโลกของเรา และเราจะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ เพลงนี้มีความหมายว่าโลกของเรา ซึ่งร้องถึงความสำคัญของธรรมชาติ และความรักต่อโลกที่เราอาศัยอยู่ร่วมกันครับ
แสงแดดส่องประกายบนพื้นน้ำทะเลสีคราม เศษพลาสติกเล็กกัดกำลังลอยคว้างไป ปะการังเช็ดน้ำตายังเงียบเงียบเดียว และโลกของเรากำลังหยุดหายใจ แต่ตอนนี้มาจับมือกันเถอะการเคลื่อนไหวเล็กๆของเราจะสร้างคลื่นลูกใหญ่โลกของเราโลกของเราเพลงของเราที่จะรักของเราโลกที่แสนสวยงามของเรา มาร่วมกันสร้างอนาคตสีเขียวมาร้องเพลงด้วยกัน ลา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  ลา นกในป่ากำลังร้องเพลงต้นไม้สูงเสียดฟ้า กำลังยืนขึ้น แต่ร่องรอยของเรานั้นลึกเกินไป รอยยิ้มของธรรมชาติเริ่มเลือนหาย แต่ตอนนี้มาจับมือกันแล้วเดินไปด้วยกันเธอก้าวเดินทีละก้าวของเราจะสร้างถนนเส้นใหญ่โลกของเราโลกของเราเพลงของเราที่จะรักโลกของเราโลกที่แสนสวยงามของเรา มาร่วมกัน สร้างอนาคตสีเขียวมาร้องเพลงด้วยกัน ลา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  เหมือนดอกไม้ที่ผลิบานอีกครั้งจากขวดพลาสติก โลกที่เคยมืดมิดจะกลับมามีแสงสว่างอีกครั้ง ความกล้าหาญเล็กๆจะเปลี่ยนโลกใบนี้ โลกของเรา โลกของเราพลังของเราที่จะรักโลกของเรา โลกที่แสนสวยงามของเรา มาร่วมกันสร้างอนาคตสีเขียวมาร้องเพลงด้วยกัน ลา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 